ครับก็วันนี้หมอก็มาสาธิตนะฮะ แล้วก็อธิบายเกี่ยวเรื่องเครื่องมือเลเซอร์ชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า vbeam นะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ vbeam คืออะไร vbeam คือเลเซอร์นะฮะที่ ยิงให้พลังงานช่วงคลื่นนะครับห้าร้อยเก้าสิบห้า นาโนเมตรนะครับ ตัว vbeam เนี่ย ตัวนี้เป็นของแท้นะฮะก็เป็นเครื่องที่ผลิตจากบริษัท Candela นะครับประเทศอเมริกานะครับก็ลักษณะ format ของเครื่องก็จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามเข้ามาชมนะครับว่าตัว vbeam มีลักษณะยังไงนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่อง vbeam ของแท้เนี่ยจะมีลักษณะยังไงนะครับครับก็เรามาดูหน้าจอ interface ของตัว vbeam กันนะครับ เครื่อง vbeam เนี่ยจากบริษัท Candela เนี่ยเป็นเครื่องที่ทันสมัยมากเป็นเลเซอร์ห้าเก้าห้าที่ทันสมัยมากนะครับ interface แรกของ vbeam ก็คือในเรื่องของการปรับให้พลังงานนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตัว vbeam เนี่ยสามารถปรับให้พลังงานเนี่ยในค่าต่างๆได้มากมายนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มพลังงานลดพลังงานได้เพื่อให้เหมาะกับผิวคนไข้ของในแต่ละคนนะครับ interface ที่สองก็คือในเรื่องของ pulse duration pulse duration อันนี้ก็คือเอ่อเป็นความไวของแสงเลเซอร์ที่จะยิงออกมาในแต่ละช็อตนะครับซึ่งตัว pulse duration เนี่ยเครื่องที่ทันสมัยเท่านั้นถึงจะสามารถปรับได้นะฮะตัว pulse duration เนี่ยมีความหมายมากในเรื่องของการปรับแต่งว่าเราจะ ยิงเลเซอร์ให้เหมาะกับ lesion หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือว่าเหมาะกับโรคยังไงที่จะยิงนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่ทันสมัยก็จะไม่สามารถที่จะปรับ pulse duration ได้นะครับการปรับ pulse duration ได้ก็สามารถทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์ในการใช้ vbeam ในการรักษาโรคได้หลายโรคนะครับส่วน interface สุดท้ายก็คือเรื่องของเอ่อการให้สเปรย์เย็นนะครับการให้สเปรย์เย็นเนี่ยมันก็คือความปลอดภัยของการยิงเลเซอร์นะครับ เครื่องที่ดีก็จะต้องมีระบบทำความเย็นที่ดีเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ผิวคนไข้ burn นะฮะหลังการทำเลเซอร์นะครับซึ่งตัว vbeam เนี่ยก็มีเทคนิคในการให้ความเย็นที่ดีมากนะครับผมก็เลยเลือกเครื่องนี้มารักษาให้คนไข้นะครับ ส่วนเราจะมาดูว่าเครื่องเนี่ย vbeam เนี่ยเป็นเครื่องแท้หรือเครื่องไม่แท้เนี่ยก็จะดูง่ายๆครับดูจากเรื่องของโลโก้ที่เขาติดอยู่นะครับถ้าเกิดมีโลโก้ตัว vbeam อย่างนี้นะครับในลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่แท้นะครับของแท้แน่นอนนะฮะอีกอันหนึ่งจุดหนึ่งก็ที่จะให้ดูก็คือในเรื่องของโลโก้ของบริษัทนะฮะซึ่งเป็นเอ่อเราจะเห็นว่ามันจะเป็นพิมพ์โลโก้ว่าจาก Candela นะครับก็ถ้ามีสองโลโก้อันนี้ก็มั่นใจได้เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแท้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตการยิงเลเซอร์ vbeam นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่ยิงนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีสเปรย์เย็นๆพ่นออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วย แสงเลเซอร์นะครับ ซึ่งตัวคนไข้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกแค่มีอะไรเย็นๆมากระทบบนใบหน้านะครับที่ตาอาจจะเห็นคล้ายๆแสงสีส้มๆนะฮะเวลาทำเท่านั้นเองนะครับตัว vbeam นี่ความเจ็บนี่น้อยมากนะครับแทบหรือแทบจะไม่เจ็บเลยนะครับในการทำ ก็เราจะสังเกตว่าระหว่างทำก็จะรวดเร็วนะครับ ในหนึ่งหน้าเนี่ยเราก็ทำไม่เกิน ห้านาทีเท่านั้นเองนะฮะในการยิงเลเซอร์ vbeam นะครับ ก็เทคนิคของ SVJ Clinic เรานะฮะก็จะเขียนว่าผมจะไม่ได้ยิงเฉพาะจุดที่เป็นสิวนะครับแต่ผมจะยิงเลเซอร์ทั่วหน้าเลยนะครับบริเวณที่ไม่เป็นสิวผมก็ยิงหมดเลยนะครับ ก็เพราะสาเหตุที่ว่า ผมเชื่อมั่นว่าการรักษาผิวหนังของคนเนี่ยให้แข็งแรงเนี่ย หรือรักษาสิวติดสเตียรอยด์หรือสิวต่างๆให้หายเนี่ยเราต้องเน้นย้ำในเรื่องของการที่ทำให้ผิวเนี่ยมันแข็งแรงนะครับ ซึ่ง vbeam เนี่ยก็จะเป็นเลเซอร์ที่ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการยิงแค่รอยแดงสิววันนั้นผมไม่ทำนะครับเรายิงทั้งหมดเลยเพื่อจะกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังแล้วก็ทำให้คนไข้ที่ผิวบางเนี่ยกลับมาเป็นผิวที่แข็งแรงขึ้นนะครับ นี่ครับก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณที่ ไม่เป็นสิวก็ยิงหมดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีข้อเสียนะครับมันทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะนะครับหลังจากการยิงเลเซอร์ทันทีทันใดนะครับก็จะสังเกตว่าไม่มีรอยแดงนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นบนใบหน้าเลยนะฮะอาจจะดูว่าหน้าใสๆขึ้นเล็กน้อยด้วยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการยิง เลเซอร์ตัว vbeam นะครับก็คนที่สงสัยกลัวว่าหลังยิงแล้วมันจะแดงมากมีจ้ำ เลือดจ้ำอะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่มีนะฮะในเทคนิคของ SVJ Clinic เราที่ที่เรายิงนะครับ ในการยิงเลเซอร์ของเราเนี่ยในหนึ่งหน้าเนี่ยโดยปกติโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมจะยิงเลเซอร์ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ช็อตนะครับเพื่อจะปรับปรุงผิวให้แข็งแรงขึ้นด้วยรักษาเรื่องของรอยแดงสิวด้วยนะครับ โดยปกตินะครับเราก็จะเอา vbeam เนี่ยมารักษาในโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของรอยแดงสิวนะครับหรือปานแดงนะฮะในเด็กนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ย จากการที่ผมได้คลุกคลีกับตัว vbeam มาเป็นระยะเวลาเกือบสิบปีนะครับและผมใช้มันเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ เเราได้พัฒนาการรักษา โรคต่างๆด้วย vbeam เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น โรคผิวที่ติดสเตียรอยด์นะครับโรคผิวบางนะครับ หรือโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดต่างๆบนใบหน้านะครับซึ่งผมก็ ค้นคิดเทคโนโลยีเทคนิคการการใช้ vbeam ในการรักษาโรคพวกนี้นะครับซึ่งก็ได้ผลดีมากนะครับในปัจจุบันเนี่ยผมแทบจะ ไม่ได้ใช้สเตียรอยด์ในการรักษาสิวเลยนะครับรักษาผิวก็ไม่ได้ใช้นะครับเปลี่ยนมาใช้ตัว vbeam แทนนะครับซึ่ง ด้วย เทคนิคของเราด้วยพารามิเตอร์การให้พลังงานของเราเนี่ยผลที่ ได้คุ้มครับแล้วก็ดีมากนะครับในการใช้ vbeam แทนการใช้สเตียรอยด์ครับ ครับก็โดยปกติก็อย่างที่บอกนะฮะว่า ผมรักษาเอา vbeam มารักษาผิวคนไข้นะฮะที่ติดสเตียรอยด์นะฮะมุ่งเน้นทำให้ผิวคนไข้เนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคการยิงเลเซอร์ vbeam ของเราเนี่ยเราจะไม่ยิงแบบเด็กๆนะฮะเวลาที่เรายิงเนี่ยเราจะใช้ การยิงที่ จำนวนช็อตของเลเซอร์เนี่ยในปริมาณที่มากนะครับเราจะไม่ได้ยิงแค่เฉพาะรอยแดงของสิวแต่เรายิงทุกบริเวณที่ ทุกบริเวณของผิวหน้าเลยนะครับในครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้ช็อตของเลเซอร์เนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ช็อตในการดูแลผิวนะครับ ซึ่งมั่นใจได้ครับว่าเทคนิคของผมเวลาที่เรายิง vbeam แล้วเนี่ยไม่ทำให้ผิวบางแน่ๆนะครับ อย่า เลเซอร์ก็มีอยู่หลากหลายชนิดนะครับเลเซอร์ที่ทำให้ผิวบางก็มีเยอะนะครับแต่ที่นี่เราไม่ทำให้คนไข้ผิวบางแน่ๆนะครับก็ดังนั้นอย่ากังวลครับว่าหลังยิงเลเซอร์ตัว vbeam แล้วหรือแม้กระทั่งตัว Smooth Beam เนี่ยจะทำให้ผิวบางนะครับมันไม่เกิดแน่นอนนะครับ